ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวศุกร์นะครับคือดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะครับปัจจุบันนี้ดาวศุกร์นะครับซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับได้โคจรไปอยู่ในเรือนของราศีสิงห์นะครับนั่นหมายความว่าการที่ดาวศุกร์ของคุณอยู่ในเรือนราศีสิงห์หรือเรือนของธาตุไฟครับมันหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้จะมีเหตุปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทำให้คุณครับอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าการที่นอกจากดาวศุกร์ของคุณนะครับจะเป็นตัวแทนของตนุแล้วแต่ก็ยังมาจากภพอริอยู่ด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ดาวศุกร์ของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนของพันธุหรือเรือนครอบครัวของคุณนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ครับก็จะมีเหตุปัจจัยบางอย่างนะครับให้อาจจะมีความที่คุณจะขัดแย้งกับครอบครัวเกิดขึ้นได้หรือว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่จะต้องซ่อมบ้านซ่อมรถเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับเพราะว่านะครับการที่นะครับมีดาวน้ำนะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในธาตุไฟนั่นหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้จะมีเกณฑ์การแก้ไขปัญหาต่างๆเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นอาจจะหมายถึงว่าในช่วงจังหวะนี้จะมีเหตุที่ทำให้บ้านของคุณเสียหายและคุณจะมีเกณฑ์การซ่อมแซมหรือรถของคุณเสียหายก็อาจจะมีเกณฑ์การซ่อมแซมหรือว่าจะมีเกณฑ์การต่อประกันอะไรเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับผมและการที่ดาว6นะครับหรือดาวศุกร์ของคุณครับอยู่ในเรือนของพันธุนั่นหมายความว่าครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีโอกาสนะครับที่คุณจะติดบ้านนะครับเป็นพิเศษเลยก็ว่าได้ครับหรือถ้าเกิดคุณนะครับจะมีเหตุการณ์นะครับอาจจะไปเยี่ยมเยียนบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ห่างไกลออกไปก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับแต่ว่าการที่ไปเยี่ยมเยียนหรือว่าครั้งนี้หรือว่าการท่องเที่ยวครั้งนี้กับครอบครัวอะไรก็ตามจะมักก่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นให้คุณจะต้องไม่สบายใจเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับและหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมนะครับดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณหรือดาวศุกร์นะครับจะโคจรย้ายออกมาจากราศีสิงห์และเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีของกันนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวศุกร์นะครับย้ายเข้าไปสู่ในเรือนของปุตตะหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้ครับหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปคุณจะมีความโล่งใจโล่งกายเกิดขึ้นอย่างชัดเจนเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับคุณจะมีความสุขมากขึ้นครับคุณจะรู้สึกว่าตัวเองเฟรชชี่ขึ้นครับตัวเองมีความสุขมากขึ้นตัวเองรู้สึกว่าอยากจะทำเรื่องราวสนุกสนานเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับในช่วงนี้ครับจะมีเกณฑ์การที่ทำให้คุณมีความสุขกายสบายใจเกิดขึ้นมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสเป็นพิเศษนั่นเองครับหลังจาก 24 ตุลาคมเป็นต้นไปครับต่อไปครับมาดูในเรื่องของการเงินของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภคือดาวพุธครับปัจจุบันนี้ดาวพุธของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนของราศีตุลนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าการที่ดาวพุธของคุณครับจะโคจรอยู่ในราศีตุลครับจะอยู่ในราศีนี้จนตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปครับแต่หลังจากวันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปครับดาวพุธจะทำการโคจร เดินถอยหลังนะครับเข้าไปสู่ในราศีกันต่อไปนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวพุธของคุณอยู่ในช่วงราศีตุลระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 10นะครับต้องบอกได้เลยครับว่าการเงินของคุณจะรู้สึกแย่เป็นพิเศษครับจากการที่คุณรอคอยเงินก็ยังจะไม่ได้ครับหรือว่านะครับคุณจะมีเกณฑ์การล่าช้าทางการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าการเงินที่อยู่ในช่วงระหว่างราศีตุลนั่นหมายความว่าในช่วงจังหวะนั้นจะเป็นลักษณะการเดินพักองศาหรือเดินถอยหลังออกมานั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่เงินของคุณเดินถอยหลังหมายความว่าครับคุณจะมีเกณฑ์การที่จะมีปัญหาเรื่องการเงินเกิดขึ้นการเงินจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นการเงินจะไม่ราบรื่นเกิดขึ้นคาดหวังเรื่องการเงินแต่ว่าอาจจะมักมีอะไรมาติดขัดหรือว่าเงื่อนไขเวลาเข้ามาทำให้คุณต้องรอคอยไปก่อนนั่นเองครับแต่ว่าหลังจากวันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปครับเมื่อดาวพุธของคุณโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนราศีกันนะครับเป็นเกษตราธิบดีและยังไม่พอยังเป็นตำแหน่งของมหาอุดอีกด้วยพูดได้ว่าการเงินของคุณจะได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งมากที่สุดในจักรราศีเลยก็ว่าได้นะครับอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับแต่ว่าลักษณะของการเดินถอยหลังหรือเดินพักองศาแม้ว่าจะมีโอกาสได้เงินเกิดขึ้นครับแม้ว่าเงินต่างๆที่ไม่เคยมีปัญหาจะมีโอกาสได้เคลียร์เกิดขึ้นนะครับแต่ครับการที่เดินพักองศาหรือเดินถอยหลังอยู่ในเรือนนั่นหมายความว่าครับยังมีเหตุปัจจัยบางอย่างให้คุณต้องเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่นั่นเองครับยังมีความล่าช้าเกิดนั่นเองเงินที่คุณรอคอยอยู่ยังไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ยังไงครับก็ต้องบอกได้เลยครับว่าหลังจากวันที่ 10 ตุลาคมเป็นต้นไปยังไงการเงินของคุณก็จะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวยังไงการเงินของคุณก็จะดีกว่าในช่วงที่การเงินเดินถอยหลังอยู่ในราศีตุลหรือว่าภพเรือนของอรินั่นเองครับในช่วงจังหวะที่อยู่ในราศีตุลหรือว่าในช่วงที่ผ่านมาต้องบอกได้เลยว่าอุปสรรคต่างๆด้านการเงินของคุณจะมีมากมายเหลือเกินแต่ว่าหลังจากนี้นะครับจะมีโอกาสแล้วครับที่คุณจะได้แก้ไขปัญหาด้านการเงินสักทีเพราะว่ามันจะมีโอกาสนะครับที่คุณจะได้เห็นช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นจะมีโอกาสที่คุณจะได้เห็นลู่ทางใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าราศีกันเป็นราศีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั่นเองครับคือภพของปุตตะนั่นเองครับคุณจึงจะเริ่มมองเห็นโอกาสการขยายช่องทางการเงินใหม่ๆหรือช่องทางการขยายด้านการเงินนะครับหรือว่าลู่ทางการสร้างเงินใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมาครับมาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีพฤษภคือดาวราหูครับปัจจุบันนี้ดาวราหูของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนของตัวคุณเองนั่นเองครับคือตำแหน่งเรือนของตนุนั่นเองครับแน่นอนครับว่าการที่ราหูมาทับลัคนาหมายความว่าครับคุณจะมีเหตุปัจจัยบางอย่างนะครับให้คุณจะเกิดอุปสรรคเกิดขึ้นในหลายๆคนเลยก็ว่าได้ครับแต่นะครับถ้าเกิดใครครับมีดาวตั้งรับอยู่ในลัคนาของคุณคือดาวเสาร์ครับบอกได้เลยครับการที่ราหูเข้ามาทับดาวเสาร์หรือว่าดาวเดิมซึ่งเป็นดาวเสาร์ของคุณบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้ จะมีโอกาสที่คุณจะได้โชคใหญ่เกิดขึ้นในยุคแห่งที่คุณไม่เคยมีมาก่อนนั่นเองครับจะเรียกว่าโชคใหญ่ในรอบหลายๆสิบปีเลยก็ว่าได้นั่นเองครับแต่ถ้าเกิดในพื้นดวงของคุณนะครับมีดาวอาทิตย์อยู่หรือดาวพฤหัสอยู่หรือดาวสี่อยู่หรือดาวพุธนั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่าการที่ราหูเข้ามาทับลัคนามันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณครับเกิดโทษทุกข์เกิดขึ้นนั่นเองครับมันจะมีสิ่งที่ทำให้คุณครับเกิดอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยก็ว่าได้ครับเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้บอกได้เลยครับการที่ราหูนะครับซึ่งมาจากเรือนการงานของคุณเข้ามาสู่ตรงจุดนี้ครับจะมีเกณฑ์การที่คุณจะมีปัญหาเรื่องของการงานเป็นหลักนั่นเองครับสำหรับใครที่มีดาวพุธนะครับหรือว่าดาวพฤหัสหรือดาวอาทิตย์อยู่ในเรือนลัคนาตนุนั่นเองแล้วก็อยู่ๆราหูมาทับจะมักเกิดประสบปัญหาเรื่องการงานเกิดขึ้นนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดใครนะครับพื้นดวงเดิมนะครับจะเป็นดาวเสาร์ตั้งรับอยู่แล้วอยู่ๆดาวราหูเข้ามาทับเสาร์บอกได้เลยได้โชคครั้งใหญ่นะครับคืองานของคุณจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับซึ่งเมื่อมองย้อนไปนะครับในเรื่องของดาวพฤหัสและดาวเสาร์ของคุณครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้ครับดาวเสาร์ของคุณซึ่งเป็นดาวจากเรือนสุภะยังโคจรนะครับอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะครับก็คือพูดง่ายๆคือยังโคจรอยู่ในเรือนของราศีธนูนะครับและมีดาวพฤหัสประกบติดอีกด้วยนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงจังหวะนี้ความสำเร็จของคุณยังโดนประกบอยู่นั่นเองครับจากทิศภพของมรณะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้มันจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างเลยก็ว่าได้ครับสำหรับชาวราศีพฤษภให้คุณต้องแก้ไขปัญหาต่างๆอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับทั้งเรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงินด้วยเช่นกันครับแต่ว่าการเงินต้องบอกได้เลยครับว่ามันมีจุดสำเร็จเกิดขึ้นแล้วอย่างที่ผมบอกไปนั่นเองครับว่ารอให้ดาวสี่นะครับถอยหลังออกมาเข้าไปสู่ในเป็นเกษตรในเรือนอีกครั้งจะมีโอกาสความสำเร็จด้านการเงินอย่างมากมายเลยทีเดียวก็ว่าได้ครับแต่ว่าด้านการงานครับบอกได้เลยว่าจะมีจุดที่ทำให้คุณต้องเหนื่อยครับต้องหนักครับต้องมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องแก้ไขอยู่ในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับต่อมาครับมาดูในเรื่องของคู่ครองของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวราศีพฤษภคือดาวอังคารนั่นเองครับปัจจุบันนี้ดาวอังคารของคุณได้โคจรมาอยู่ในเรือนของวินาศครับแน่นอนครับว่าการที่ดาวปัตตนิหรือดาวคู่ครองของคุณอยู่ในภพวินาศหมายความว่าในช่วงจังหวะนี้คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการที่จะมีปัญหากับคู่ครองเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับในช่วงจังหวะนี้คุณจะมีเกณฑ์การที่จะห่างไกลกับคู่ครองเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองครับแต่ว่าครับการที่ดาวอังคารอยู่ในเรือนของวินาศจะอยู่เพียงถึงระยะเวลาวันที่ 9 ตุลาคมเท่านั้นครับเพราะว่าอังคารของคุณจะทำการโคจรพระองศาเดินถอยหลังเข้าไปสู่ในเรือนของลาภะหรือในเรือนของราศีมีนอีกครั้งนั่นเองครับว่าแน่นอนครับว่าการที่อังคารเดินเข้าจรอยู่ในเรือนของลาภะหมายความว่าปัญหาต่างๆที่เคยเกิดก่อนหน้านี้จะได้รับการแก้ไขเกิดขึ้นครับความเข้าอกเข้าใจจะเริ่มมีกันมาอีกครั้งหนึ่งครับความรักของคุณจะเริ่มกลับมาสร้างสัมพันธ์ได้กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับแม้ว่ายังโคจรเดินถอยหลังอยู่ความเข้าใจยังไม่เต็มร้อยแน่นอนครับเพราะว่ายังมีปัญหาที่ยังไม่เข้าอกเข้าใจกันอย่างน้อยเรื่องของความรู้สึกก็ยังรู้สึกอื่นๆยังรู้สึกไม่ไว้วางใจยังรู้สึกแบบว่า ยังไม่เป็นไปตามทิศทางที่ควรจะเป็นหรือว่ายังไม่ค่อยมีความสุขในเรื่องของความรักมากมายนักเท่าไหร่ก็ตามแต่อย่างน้อยๆมันก็ยังจะดีกว่าที่อยู่ในภพของเรือนวินาศนั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่ดาวอังคารของคุณครับมาอยู่ในเรือนของลาภะต้องบอกได้เลยครับว่ามันจะก่อเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากกว่าสิ่งที่อยู่ในช่วงอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนั่นเองครับสำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนครับต้องบอกได้เลยครับว่าในช่วงจังหวะนี้ครับมันจะมีโอกาสนะครับที่คุณจะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปครับเมื่อนะครับดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณหรือดาวตนุครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนของราศีกันหรือว่าภพของปุตตะมันจึงจะมีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงจังหวะนี้นั่นเองครับคุณจะมีโอกาสนะครับได้เจอคู่ที่ถูกใจเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในช่วงจังหวะนี้มันเป็นภพแห่งการเริ่มต้นหรือว่าคุณจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจจะมีโอกาสนะครับที่คุณจะมีใครเข้ามาในชีวิตนะครับทำให้คุณชอบพอกันเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าเมื่อมองย้อนกลับมาครับดาวเจ้าเรือนของคุณนะครับหรือดาวเจ้าเรือนปัตตานียังโคจรอยู่ในภพของลาภะในช่วงจังหวะนั้นนะครับต้องบอกได้เลยครับว่าคุณจะมีความสุขเป็นอย่างดีในช่วงหลังจากวันที่ 24 ตุลาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับความรู้สึกดีๆจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับความรักของคุณครับคุณจะสดใสมากขึ้นจะร่าเริงมากขึ้นจะมีชีวิตชีวามากขึ้นในช่วงจังหวะนั้นนั่นเองครับผมและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนั่นเองครับต้องบอกได้เลยครับว่ามันมีทั้งจุดดีๆและจุดให้คุณต้องแก้ไขสำหรับเดือนนี้นั่นเองครับสำหรับจุดดีๆอย่างที่บอกไปครับก็คือจะมีความรักที่จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นครับจะมีความรักที่หวานชื่นเกิดขึ้นได้หรือว่าตัวของคุณเองจะเริ่มมีความสุขมากขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองครับแต่นะครับสำหรับสิ่งที่ไม่ค่อยดีก็คือในเรื่องของการงานของคุณนั่นเองครับอาจจะมีสิ่งที่จะต้องให้คุณต้องแก้ไขปัญหาอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาทำให้คุณได้เครียดในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันครับแต่ในเรื่องของการเงินก็ยังดีอยู่ด้วยเช่นกันครับเพราะว่าการงานของคุณก็ยังสามารถทำเงินทำทองเกิดขึ้นได้ในช่วงจังหวะนี้จะมีโอกาสที่จะเห็นลู่ทางด้านการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นต้องบอกได้เลยครับว่าในเดือนตุลาคมนี้มันจะมีสิ่งดีๆมากกว่าสิ่งไม่ดีอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนี้ครับคือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะครับขอให้คุณนะครับยิ้มได้เลยในเดือนนี้เพราะว่ามันมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วในเดือนตุลาคมนี้นั่นเองครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้2คนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมี3ปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่1คือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่2นะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่ นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่3คือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและ3สิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ